สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 15 มกราคม 2558 เวลา 5:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 ถึงยังท่าอากาศยานแฟรงก์เฟิร์ตอัมไมน์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นางนงนุชเพชรรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายเจริญรัตน์ฉิมสำราญ กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต หัวหน้าสำนักงานและข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศและรักษาการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 7:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ LH 172 เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงเบอร์ลิน ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีถึงท่าอากาศยานเทเกล กรุงเบอร์ลิน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมแอดลอนเคมปินสกี้ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายเชิดชูรักตบุตรอัครราชทูต คุณหญิงบาบาร่ารีเพิลกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ประจำนครมิวนิก หัวหน้าสำนักงานและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทอดพระเนตรระบบการเรียนการสอนแบบทวิภาคีของบริษัท BMW กรุงเบอร์ลิน ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นต้นฉบับของระบบการศึกษาแบบทวิภาคี หรือ Dual System ของเยอรมนี จึงเป็นที่นิยมอย่างสูงในกลุ่มเยาวชนเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีคณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนำพวงมาลัยจากกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดอาทิพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 1และข้าราชการกองทัพภาคที่ 1พลอากาศตรีถาวรวัฒน์จันทนาคมรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนำคณะข้าราชการและนักเรียนในเรืออากาศโรงเรียนในเรืออากาศสำนักงานเทศบาลเมืองนราธิวาสคณะครูและนักเรียนแกนนำจิตอาสาป้องกันเอดส์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานครคณะชมรมผู้สูงอายุตำบลเงาไม้แก้วอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังกรรมการผู้จัดการโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษาพร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาจังหวัดสมุทรสาครโรงเรียนชุมชนประทายจังหวัดนครราชสีมาและประชาชนทั่วไปที่ร่วมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ